หลังจากสะสางปัญหาภายในครอบครัวแล้ว พงษ์พัฒน์ ราณี และพีรพัฒน์ ก็แยกตัวไปพักยังห้องที่กวินได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งเป็นห้องพักที่หรูหราที่สุดของโรงแรมแห่งนี้ ส่วนพันวรสนั้นกลับไปยังห้องทำงานของไอลดา ด้วยความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจ กำลังรออยู่เลยค่ะ ไอลดากล่าวกับคนรักด้วยรอยยิ้ม ทันทีที่พันวรสเปิดประตูห้องเข้ามา ส่วนพันวรสเมื่อได้เห็นใบหน้าที่เปื้อนยิ้มของคนรัก น้ำตาของเธอก็รื้นขึ้นมาที่ขอบตาทันที สำหรับเธอแล้ว ต่อให้มีเรื่องทุกข์ใจมากมายแค่ไหน แต่หากมีไอลดาอยู่เคียงข้างแล้วแล้วก็ ความทุกข์ที่มีก็แทบมลายหายไปสิ้น ไอลดาจับมือของพันวรสไว้ ก่อนจะดึงร่างบางของพันวรสให้เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอ รอนานไหม พันวรสถามไอลดาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นานสิคะ ตั้งแต่วันที่พี่ทิ้งไอไปจนกระทั่งถึงวันนี้ มันนานมากจริงๆค่ะ ไอลดากล่าวพลางยิ้มบางๆ ก่อนจะกระชับวงแขนที่กอดพันวรสไว้ให้แน่นกว่าเดิม หลังจากที่ไอลดาแยกกับกวิน เธอก็เข้ามารอพันวรสอยู่ในห้องนี้ด้วยความกระวนกระวายใจ จนแทบไม่เป็นอันทำงาน ทั้งกลัวว่าพันวรสจะต้องพบเจอกับบทลงโทษอันรุนแรงของครอบครัว ทั้งกลัวว่าพันวรสจะตัดสินใจอย่างไร ในสถานการณ์ที่บีบบังคับเช่นนั้น แต่เมื่อได้พบหน้า และได้กอดคนรักไว้แบบนี้ หัวใจที่ร้อนรุ่มของเธอ กลับรู้สึกสงบลงอย่างน่าประหลาด พี่ขอโทษที่ทำให้ไอต้องรอนานนะ แต่จากนี้ไป พี่จะไม่ให้ไอต้องรอพี่อีกแล้ว เพราะพี่จะอยู่เคียงข้างไอแบบนี้ตลอดไป พี่ไม่ต้องขอโทษไอหรอกค่ะ ไอเองต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษ ไอเอาแต่โกรธพี่ แล้วก็กลั่นแกล้งพี่สารพัด โดยที่ไม่รู้เลยว่าพี่ต้องเป็นทุกข์มากขนาดไหน พอมองย้อนกลับไป ไอก็ได้แต่โกรธตัวเองที่ทำอะไรโง่เง่าลงไปแบบนั้น ไอผิดเอง ไอขอโทษนะคะ ไอลดากล่าวด้วยความรู้สึกผิดจากใจจริง ส่วนพันวรสเมื่อได้ฟังดังนั้น เธอก็ผละออกจากอ้อมกอดของไอลดาอย่างช้าๆ ไออย่าโทษตัวเองเลย ที่ผ่านมาไอเองก็เจ็บปวดเพราะพี่มามาก ถ้าไอจะแก้แค้นพี่ มันก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้ว ถึงไอจะกลั่นแกล้งพี่ยังไง แต่สุดท้ายไอก็ยังเป็นไอคนเดิมของพี่ ไอให้อภัยพี่ และขอเริ่มต้นใหม่กับพี่ ทั้งๆที่ไอไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงที่พี่ทิ้งไอไปด้วยซ้ำ พันวรสกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ก่อนที่น้ำตาแห่งความตื้นตันจะร่วงหล่นลงสู่แก้มทั้งสองข้าง ก็ไอรักพี่นี่คะ ถึงจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ขอแค่พี่กลับมา ไอก็พร้อมที่จะเป็นไอคนเดิมของพี่เสมอนะคะ ไอลดากล่าว ก่อนจะใช้นิ้วเช็ดน้ำตาที่แก้มของพันวรสออกอย่างเบามือ ขอบคุณไอมากนะ ที่รักพี่มากขนาดนี้ พันวรสกล่าวด้วยความตื้นตันใจ ก่อนที่เธอจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้คุยกับพงษ์พัฒน์เมื่อครู่นี้ ให้ไอลดาฟัง หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของพันวรส ไอลดาก็ดึงร่างของพันวรสเข้ามากอดอีกครั้ง ก่อนที่เธอจะเอ่ยกับคนพี่ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ถึงพี่แพรจะโดนครอบครัวตัดขาดก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพราะต่อไปนี้ไอซ์จะเป็นครอบครัวของพี่เองค่ะ ทั้งตัวและหัวใจของไอซ์เป็นของพี่แพรคนเดียวเสมอและตลอดไปนะคะ ขอบคุณจริงๆนะไอซ์ พันวรสกล่าว ก่อนที่ความอบอุ่นและความตื้นตันจะแผ่ซ่านเข้ามาสู่ทุกอนูหัวใจของเธอ แม้เธอจะต้องสูญเสียสิ่งที่สำคัญในชีวิตไป แต่ไอลดาก็พร้อมที่จะเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายให้กับเธอเสมอ แล้วแบบนี้จะไม่ให้เธอรักไอลดาได้อย่างไร ไอลดากอดร่างของคนรักไว้แน่น เธอหลับตาลงช้าๆ และใช้มือลูบผมนุ่มของพันวรสอย่างอ่อนโยน ส่วนพันวรสก็กอดคนเด็กกว่าไว้แน่นเช่นกัน ในเวลาเช่นนี้ สิ่งที่สามารถเยียวยาความรู้สึกของทั้งสองคนได้ ก็คงมีเพียงอ้อมกอดของกันและกันเท่านั้น ในช่วงเย็น กวินเชิญพงษ์พัฒน์และสมาชิกในครอบครัว มารับประทานอาหารเย็น ภายในห้องจัดเลี้ยงส่วนตัวที่ได้เตรียมไว้ อาหารหลากหลายเมนูถูกนำมาเสิร์ฟเพื่อให้แขกคนสำคัญรู้สึกประทับใจที่สุด จากตอนแรกที่กวินคิดไว้ว่า บรรยากาศในการรับประทานอาหารมื้อนี้ อาจเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่เปล่าเลย เมื่อทั้งเขา ไอลดา ราณี และพีรพัฒน์ ต่างก็พูดคุยกันอย่างถูกคอ จะมีก็เพียงแต่พงษ์พัฒน์เท่านั้นที่นั่งฟังด้วยสีหน้าเรียบเฉย ส่วนพันวรสเองก็นั่งอย่างสงบเสงี่ยมที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเกรงว่าบิดาจะรู้สึกหงุดหงิด จนพานทำให้งานของไอลดาเสียไปด้วย หนูแพรทำงานดีมากเลยนะครับ เวลาสอนงานอะไรให้ก็เรียนรู้ได้เร็ว แทบไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย กวินกล่าวชื่นชมพันวรสจากใจจริง เพราะเขารู้ดีว่า ราณีรู้สึกเป็นห่วงลูกสาวคนเล็ก ที่ต้องมาอยู่ที่นี่เพียงลำพัง เขาจึงอยากเล่าเรื่องราวช่วงที่ผ่านมาของพันวรสให้ราณีฟังบ้าง และอีกเหตุผลหนึ่ง คือเขาต้องการให้พงษ์พัฒน์ได้รู้จักพันวรสในด้านการทำงานด้วย เพราะต่อให้พันวรสไม่ได้เลือกทำในสิ่งที่พงษ์พัฒน์ต้องการ แต่ก็ใช่ว่าชีวิตของพันวรสจะต้องล้มเหลวเสียเมื่อไหร่ และยิ่งพันวรสเป็นคนรักของไอลดาด้วยแล้ว ก็ยิ่งไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะเขารู้นิสัยของไอลดาดี ว่าลูกสาวคนเดียวของเขา ไม่มีทางทำให้คนรักต้องเสียใจเป็นแน่ จริงเหรอคะ น่าเสียดายจังที่ฉันไม่เคยได้เห็น เพราะหนูแพรยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปช่วยงานที่บริษัทเลย ราณีเอ่ยกับกวิน ก่อนจะหันไปพยักพเยิดกับพันวรส เอ หรือว่าแม่จะโอนหุ้นส่วนของแม่ทั้งหมดให้ลูกดี แล้วลูกก็เป็นผู้บริหารแทนแม่เสียเลย จะได้มาช่วยงานตาพัดอีกแรง ราณีกล่าว ก่อนจะปลายตามองพงษ์พัฒน์เล็กน้อย เพราะเธอต้องการจะบอกสามีเป็นในๆว่า ต่อให้สามีตัดขาดจากพันวรสไปแล้ว แต่เธอก็ยังเป็นมารดาของพันวรสอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นของเธอ ก็ควรจะเป็นของพันวรสด้วย อย่าเลยค่ะแม่ หนูเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย กลัวว่าจะไปทำให้งานของพี่พัฒน์เสียหายซะมากกว่า พันวรสกล่าวอย่างคนถ่อมตัว ไอ้งานเสียหายนะไม่เท่าไหร่ แต่ไอจะยอมให้เธอไปช่วยงานพี่หรือเปล่าเหอะ พีรพัฒน์กล่าวพลางอมยิ้ม พร้อมๆกับหรี่ตามองไอลดาและพันวรส ถ้าจำเป็นจริงๆ ฉันก็คงต้องยอมแหละค่ะ แต่ฉันว่าพี่พัฒน์เก่งอยู่แล้ว น่าจะบริหารงานคนเดียวได้สบาย ไอลดากล่าวชื่นชมพีรพัฒน์จากใจจริง เพราะเมื่อครู่เจ้าตัวเพิ่งจะเล่าเรื่องการทำงานของตน ให้แก่เธอและบิดาฟัง ซึ่งในฐานะนักธุรกิจเหมือนกัน เธอก็อดที่จะรู้สึกชื่นชมวิสัยทัศน์ในการบริหารงานของพีรพัฒน์ไม่ได้ แหม ชมกันแบบนี้พี่ก็เขินแย่สิ แต่จริงๆพี่ยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย พีรพัฒน์กล่าวกับไอลดา ก่อนจะหันไปหากวิน ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป บางทีผมอาจจะขอคำแนะนำเรื่องธุรกิจจากคุณอานะครับ พีรพัฒน์กล่าวด้วยความนอบน้อม ได้สิ อายินดีอยู่แล้ว กวินกล่าวด้วยรอยยิ้ม เมื่อได้ฟังบทสนทนาของทุกคน พงษ์พัฒน์ก็รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เพราะตอนนี้ทุกคนดูเหมือนว่าจะพูดคุยกันได้อย่างถูกคอ จนเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินอย่างไรอย่างนั้น อ้าวพงษ์พัฒน์ นี่นายอิ่มแล้วเหรอเนี่ย กวินแกล้งแย่ถาม เพราะเห็นว่าอยู่ดีๆพงษ์พัฒน์ก็นิ่งไป จริงๆเขาไม่ได้ต้องการจะกดดันเพื่อนคนนี้เลยสักนิด แต่หากเจ้าตัวยังดื้อดึง ไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น พงษ์พัฒน์เองนั่นแหละ ที่จะเป็นฝ่ายทุกข์ใจเสียเอง อิ่มแล้วล่ะ บรรยากาศบนโต๊ะไม่ค่อยดี พงษ์พัฒน์ตอบ พลางทำหน้าเย็นชาใส่ทุกคน ฉันว่าคุณคงเหนื่อยกับการเดินทางมั้งคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่โอเค คุณขึ้นไปพักผ่อนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวฉันกับตาพัฒน์จะตามไปทีหลัง ราณีกล่าวพลางยิ้มบางๆให้ผู้เป็นสามี อ้าว แล้วคุณจะไม่ขึ้นไปดูแลผมหน่อยเหรอ พงษ์พัฒน์ถามด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ฉันขอเวลาคุยกับแพรก่อนก็แล้วกัน ฉันไม่ได้เจอลูกตั้งนาน คิดถึงจะแย่อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณอยากให้ฉันไปดูแลก็ได้นะ แต่ต้องให้แพรไปด้วย เพราะฉันยังคุยกับลูกไม่จบ ราณีกล่าวอ้างเหตุผลด้วยรอยยิ้ม ส่วนพีรพัฒน์ที่นั่งข้างๆมารดา ก็ได้แต่อมยิ้มเช่นกัน ไม่ล่ะ ผมขึ้นไปคนเดียวดีกว่า พงษ์พัฒน์กล่าวเสียงห้วนด้วยความหงุดหงิด เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนมุ่งความสนใจไปที่พันวรส โดยที่ไม่มีใครสนใจเลยว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร ซึ่งตัวเขาในตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากหมาหัวเน่าเลยสักนิด และในขณะที่พงษ์พัฒน์กำลังจะลุกจากเก้าอี้นั้น พันวรสก็เอ่ยกับราณีและพีรพัฒน์เสียก่อน หนูว่าแม่กับพี่พัฒน์ขึ้นห้องไปพร้อมกับพ่อดีกว่านะคะ เผื่อพ่อไม่สบายจะได้มีคนคอยดูแล เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยคุยกันต่อก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าคุณป้าคิดว่ามีเวลาอยู่กับพี่แพรน้อยเกินไป เดี๋ยวว่างๆหนูพาพี่แพรไปเยี่ยมคุณป้าที่กรุงเทพก็ได้ค่ะ ไอลดากล่าวเสริม ก่อนจะหันไปยิ้มให้กับพันวรส และนั่นก็ทำให้พงษ์พัฒน์ยิ่งรู้สึกหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเป็นเด็กที่กำลังเรียกร้องความสนใจจากทุกๆคน ทั้งๆที่เขาไม่ได้ต้องการความหวังดีจากพันวรสและไอลดาเลยสักนิด ไม่จำเป็น ฉันอยู่คนเดียวได้ พงษ์พัฒน์กล่าวกับพันวรสและไอลดา ก่อนจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดี๋ยวก่อนสิ กวินเรียกพงษ์พัฒน์ อะไรอีกล่ะ พงษ์พัฒน์ถามกลับไปด้วยน้ำเสียงห้วนๆ ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกโมโหขึ้นมาแล้ว พรุ่งนี้9 โมง ฉันจะให้ไอซ์พานายออกไปดูโรงแรมที่กำลังสร้างนะ รับรองว่านายจะต้องถูกใจแน่ กวินกล่าวด้วยรอยยิ้ม พงษ์พัฒน์รับคำด้วยเสียงในลำคอ ก่อนจะก้าวออกมาจากตรงนั้น พลางคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ เอาจริงๆ เขาก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าวันหนึ่ง เขาจะได้มีโอกาสมานั่งร่วมโต๊ะอาหารกับไอลดา เด็กสาวที่เขารู้สึกเกลียดชังตั้งแต่ครั้งแรก ที่ได้รู้ว่าเจ้าตัวคือคนที่พันวรสคบหาอยู่ด้วย เขาไม่เคยสนใจเลยว่าไอลดาเป็นใคร และมีนิสัยใจคออย่างไร เขารู้เพียงแต่ว่าไอลดาคือคนที่อาจจะเข้ามาทำลายอนาคตของพันวรส เขาจึงจำเป็นต้องขัดขวางความรักของทั้งสอง แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่สำเร็จ เพราะตอนนี้พันวรสก็กลับมาคบหากับไอลดาเหมือนเดิม แถมภรรยาและลูกชายของเขายังดูเหมือนจะเห็นดีเห็นงามอีกด้วย และที่สำคัญ ไอลดาเองก็เป็นลูกสาวของกวิน ซึ่งหากกวินเป็นเพียงเพื่อนธรรมดาธรรมดา เขาก็คงไม่ได้คิดมากอะไร แต่ในระหว่างที่เป็นทหารในหน่วยเดียวกันนั้น กวินกับเขาถือเป็นเพื่อนตายกันเลยทีเดียว แม้จะห่างหายจากกันไปนานกว่า 20 ปี แต่เขาคิดว่าเขายังเชื่อใจเพื่อนคนนี้ได้เสมอ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเชื่อใจไอลดาตามไปด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ทุกคนรับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอลดาและพันวรสก็พาพงษ์พัฒน์ ราณี พีรพัฒน์และเลขาของพงษ์พัฒน์ ไปเยี่ยมชมการก่อสร้างโรงแรมแห่งใหม่ แม้ในตอนแรก พงษ์พัฒน์จะรู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่บ้าง ที่ต้องรับฟังการนำเสนอของไอลดา ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับกับตัวเองว่า ไอลดานั้นเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่น่าจะมีอนาคตสดใส ด้วยวิสัยทัศน์และความเด็ดขาดในการตัดสินใจที่ไอลดามีนั้น ทำให้การก่อสร้างโรงแรมแห่งนี้เป็นไปอย่างราบรื่น แม้ว่าจะไม่มีเขาเข้ามาร่วมทุนด้วยก็ตาม แต่ธุรกิจที่น่าสนใจและมีโอกาสทำกำไรได้มากขนาดนี้ มีหรือที่เขาจะไม่คว้าไว้ ถึงแม้ตอนนี้ เขาจะยังไม่ยอมรับในความสัมพันธ์ของไอลดาและพันวรสก็จริง แต่หากได้ลงทุนในธุรกิจร่วมกันแล้ว เขาก็จะขอดูฝีมือการบริหารงานของไอลดาสักหน่อย หากพบว่าเป็นที่น่าพอใจ บางทีเขาอาจจะลองมองข้ามความเป็นหญิงของไอลดา และเปิดใจรับความสัมพันธ์ของไอลดาและพันวรสมากขึ้นก็ได้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เขาก็แค่ต้องการให้พันวรสมีอนาคตที่ดีเท่านั้น หลังจากที่ได้ศึกษาข้อมูลและรายละเอียดทั้งหมดแล้ว พงษ์พัฒน์ก็ตกลงใจที่จะเข้าร่วมทุนกับกวิน ซึ่งนั่นก็สร้างความดีใจให้กับพันวรสเป็นอย่างมาก เพราะเธอเกรงว่าเรื่องของตนเองจะทำให้งานของกวินและไอลดาเกิดความเสียหาย แต่เมื่อทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดี เธอก็รู้สึกโล่งใจ ราวกับยกภูเขาออกจากอกกันเลยทีเดียว ส่วนราณีเองก็รู้สึกดีใจอยู่มาก เพราะจากนี้ไป เธอก็คงมีโอกาสได้พบหน้าลูกสาวคนเล็กบ่อยขึ้น เพราะถึงอย่างไร เธอและสามีก็ต้องแบ่งเวลามาดูแลธุรกิจที่นี่อยู่แล้ว เมื่อการตกลงในเรื่องของธุรกิจผ่านพ้นไป ครอบครัวของพันวรสก็ท่องเที่ยวและพักผ่อนต่ออีก2 วัน โดยมีไอลดาและพันวรสช่วยดูแลในเรื่องต่างๆอย่างเต็มที่ ก่อนที่ทุกคนจะเดินทางกลับไปยังกรุงเทพเพื่อดูแลบริษัทซึ่งเป็นธุรกิจหลักของตนค่ะแม่ แล้วค่อยคุยกันนะคะ พันวรสที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ ตรงข้ามโต๊ะทำงานของไอลดา กล่าวกับราณีผ่านทางโทรศัพท์ ก่อนที่เธอจะกดวางสายไป คุณลุงกับคุณป้าถึงบ้านแล้วใช่ไหมคะ ไอลดาถามคนรัก ใช่จ้ะ สบายใจขึ้นบ้างไหมคะ สบายใจขึ้นมากเลยแหละ ทั้งเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องของเรา ก่อนที่แม่พี่จะกลับ แม่พี่บอกว่าพ่อไม่ได้บ่นเรื่องของเราให้แม่ฟังแล้ว แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อจะยอมรับเรื่องของเราได้เมื่อไหร่ พันวรสกล่าวพลางยิ้มบางๆ ถ้าท่านไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะไอเองก็ไม่อยากให้ท่านต้องรู้สึกฝืนใจ ขอแค่ท่านไม่แยกเราจากกันเหมือนเมื่อก่อนก็พอแล้วล่ะค่ะ ไอลดากล่าวด้วยรอยยิ้ม นั่นสินะ พันวรสรับคำ ก่อนจะยิ้มให้ไอลดาเช่นกัน แต่จู่ๆ ไอลดาก็ทำท่าเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ จริงสิ ไอลืมบอกพี่ไปว่าพ่อให้ไอชวนพี่ไปทานข้าวที่บ้านเย็นวันนี้นะคะ พ่อบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับเราสองคน จริงเหรอ พี่เริ่มตื่นเต้นแล้วนะคะเนี่ย จริงสิคะ แต่ไอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อจะคุยเรื่องอะไร เผลอๆอาจจะเป็นเรื่องของเราก็ได้ เพราะงั้นตอนนี้ยังพอมีเวลา ไอว่าเรามาให้กำลังใจกันก่อนดีกว่านะคะ ไอลดากล่าว พลางหรี่ตามองพันวรสอย่างมีเลสไน ให้กำลังใจเหรอ พันวรสถามด้วยความเขินอาย เพราะหากสิ่งที่ไอลดาเอ่ย เป็นสิ่งเดียวกับที่เธอกำลังคิดอยู่ เห็นทีเธอคงไม่อาจปฏิเสธได้อีกตามเคย ก็ช่วงที่พ่อกับแม่พี่แพรมาที่นี่ ไอต้องทำตัวดีๆ จะทำรุ่มร่ามกับพี่ก็ไม่ได้ ในวันนี้พ่อจะเรียกเราไปคุยอีก พี่คิดดูสิคะ ว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย เราสองคนต้องเครียดกันขนาดไหน เพราะงั้นไอก็อยากได้กำลังใจจากพี่นะคะ ไอลดากล่าวด้วยน้ำเสียงออดอ้อน พี่เองก็อยากได้กำลังใจจากไอเหมือนกันนะ พันวรสกล่าว ก่อนจะหลบสายตาหวานฉ่ำของไอลดาด้วยความเขินอาย เมื่อได้ฟังดังนั้น ไอลดาก็ยิ้มจนแก้มปริ เธอรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ และเดินไปล็อกประตูห้องทำงาน ก่อนจะก้าวมายืนที่หน้าโต๊ะทำงานของตน ขอไอกอดพี่หน่อยนะคะ ไอลดากล่าว ก่อนจะกางแขนออกเล็กน้อย เพื่อเปิดทางให้คนรักโผล่เข้ากอดได้อย่างสะดวก เมื่อพันวรสเห็นดังนั้น จึงรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ ก่อนที่ทั้งสองจะกอดกันและกันอย่างแนบแน่น เพื่อส่งกำลังใจให้แก่กัน ขอเพียงแค่มีอ้อมกอดนี้ เธอทั้งสองก็ไม่ต้องการใคร หรือต้องการอะไรอีกแล้ว เวลาผ่านไปสักพัก ทั้งคู่จึงผละออกจากกันอย่างช้าๆ ก่อนที่จะมองสบตากันและกัน ความอ่อนหวานจากแววตา ทำให้คนทั้งสองอยากจะสัมผัสกันให้มากขึ้นอีก